อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ทุกคนพบกับผมครับ Kaling วันนี้เรามายืนยันแพ็ค Player of the Week ที่จะมาในวันพฤหัสที่ สิบสี่ เดือนที่ สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ พี่โคได้ปล่อยเงามา สอง เงานะครับ นั่นก็คือ Player of the Week ม่วงฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ Player of the Week เขียวฝั่งขวานะ เป็น สอง เงานะ Player of the Week ม่วงไม่มี boost เขียวนะ Player of the Week เขียวมี boost เขียวนะตัวนี้นะ เป็น สอง เงานี้นะเป็นรอลุ้นกันอีกทีนะว่า Player of the Week ม่วงอ่ะ จะเป็นตัวไหนที่ได้ boost เขียวนะ แต่ตัวนี้แน่ๆเลยครับ ผมว่าแบบมาแน่ๆนะ คือเงานี่ก็บอกชัดแล้วนะนี่คือพี่พี่โคนี่ทำสีดำไม่ชัดนะเนี่ย ถ้ามองชัดๆนี่คือรู้เลยว่าใครนะ เป็นใครไปไม่ได้นะ ขอเป็นสีม่วงก่อนนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ นั่นก็คือทางด้านนักเตะของสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ที่เพิ่งซัดแฮตทริกใส่ทางด้านแมนซิตี้ไปนั่นก็คือวิกเตอร์โยเกเรสนะ โอ้โห บอกเลยว่าหลายคนน่าจะชอบนะครับสำหรับนักเตะคนนี้แต่เสียดายครับเขาไม่ได้มาในเขาเรียกว่าอะไรร่างที่เป็น boost เขียวนะ ถ้ามาใน boost เขียวนี่น่าจะเก่งมากๆนะ เสียดายคือ มาในร่างสไตล์แบบ ไม่ boost เขียวนะ น่าจะตันประมาณ เก้าหก เก้าเจ็ด ได้นะลุ้นๆกันนะครับ เก้าหก เก้าเจ็ด ได้เผื่อๆไป เก้าแปด ได้นะ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะ ว่าจะโหดขนาดไหนนะสำหรับตัวนี้น่าจะมีคนอยากได้กันหลายตัวนะโดยเฉพาะแฟนแมนยูนะ มีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่ในแมนยูในอนาคตนะ และอีกคนเป็นใครไปไม่ได้ครับ boost เขียวด้วยตัวนี้ผมตีไปน่าจะตันตันประมาณ หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง นะ นี่ครับสำหรับ วีนี้ครับผมโอ้โห ยังไงก็ต้องมาแฮตทริกไปล่าสุดครับสำหรับวีนี้นะ บอกเลยนะครับว่าเตรียมทองรอเปิดกันไว้ให้ดีนะครับผมสำหรับนักเตะสองคนนี้มาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันพฤหัสนี้หลังจากการอัปเดตนะ นักเตะสองคนนี้จะเข้ามาในแพ็คที่แตกต่างกันก็คือแพ็ค Player of the Week เขียวกับแพ็ค Player of the Week ม่วงนะครับเพื่อนสำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ไม่มีทองนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับอย่าลืมไปจัดทองที่ Junebiko Shop ได้นะครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรนะครับอย่าลืมเข้าไปจัดกันนะครับผมบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมอย่าลืมไปจัดกันนะครับสำหรับจูนบิโกะนะถ้าเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆอยากได้ใครในสองคนนี้ลองคอมเมนต์มาหน่อย บอกเลยว่าส่วนตัวผมอยากได้วีนีนะ สองตัวเลยได้ทั้งหมดอ่ะใครก็ได้ แล้วกัน ก็มานี้สำหรับการยืนยันเพจ Player of the Week ที่จะมาในสัปดาห์นี้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกันด้วยเด้อบ๊ายบายครับขอบคุณครับ